Have a nice เส้นทางถนนเถินลี้นะคะ ถนนเถินลี้ ร้านน่ารัก น่านั่ง นะคะ ร้านกาแฟต้องแนวแบบอย่างนี้นะคะ มีที่นั่ง มีน้ำตก น่ารัก มีเลี้ยงปลาคาร์ฟด้วยนะคะ เดี๋ยวเรารอดูกาแฟเมนู ขนม นี่ค่ะ เราสั่ง ลาเต้มะพร้าว เดี๋ยวเรา มาลองชิมกันนะคะ น่ารักมากเลย นี่นะคะ เรารีวิวร้านกาแฟทั้งหลายน่ารักมากเลยนะคะท่านผู้ชม เป็นร้านกาแฟที่น่ารักมากเลยนะคะ ในเมืองเถินเนี่ยมีแต่ร้านกาแฟน่ารักน่ารักค่ะนะคะ เป็นคาเฟ่แบบชิลๆสบายๆนี่คืออยู่บริเวณนอกเมืองนะคะ ทุกคนมีโอกาสก็ลองมาชิมกันนะคะ ร้านชื่อว่า Have a Nice Day ค่ะ ร้าน Have a Nice Day นะคะ อยู่บริเวณถนนเถินลี้ค่ะนะคะ เถินที่จะไปลี้นะคะ เข้ามาจากถนนเถินลี้เพียงแค่ 1 กิโลเมตรกว่าๆคุณก็จะเจอร้านกาแฟนะคะ เป็นร้านน่านั่งนะคะ ร้าน Have a Nice Day ตอนนี้ที่เถินมีร้านน่ารักน่ารักเยอะแยะเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ร้าน Have a Nice Day นะคะ เป็นร้านกาแฟน่ารักน่ารักนะคะท่านผู้ชมนะคะ ซึ่งบรรยากาศค่อนข้างที่จะน่านั่งมากๆเลยนะคะ อยู่บริเวณถนนเถินลี้นะคะ อย่าลืมมาเที่ยวนะคะ มาชิมกาแฟนะคะ น่ากินน่ากิน Have a nice day ค่ะ เมืองเถินมีร้านเยอะแยะเลย วันนั้นที่เราพาไปชิมก็คือพาไปชิมร้านฮิมวังโฮมสเตย์นะคะ แล้วก็ที่แม่พริกที่ต้นธงก็จะมีร้านของ คุณนุ้ยนะคะ ที่ข้าง วัดต้นธงอันนั้นก็อร่อยของเพื่อนสีเองค่ะนะคะ อย่าลืมมานะคะ ร้านน่ารักมากเลยเห็นไหมคะ ร้านดีดีค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมมีโอกาสมานะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆร้านนะคะ คือบรรยากาศรอบๆร้านนะคะ เห็นไหมมีรถบรรทุกผ่านด้วยนะคะ ใช่แล้วนะคะ ทุกคนก็ร้านน่านั่งไหมเห็นไหมคะมีร้านน่านั่ง บริเวณด้านนู้นมีน้ำตกแล้วก็มีเลี้ยงปลาคาร์ฟนะคะ มีขนม มีอะไรน่ากินมาก อันนี้ ค่ะ ทำคลิปรีวิว นะคะอันนี้คือ ลาเต้มะพร้าวนะคะ ก็จะมี เนื้อมะพร้าว ลาเต้มะพร้าว ลาเต้มะพร้าวนะคะข้างในมีเนื้อมะพร้าวขูดด้วยนะคะ <laughs> อร่อยมาก อร่อยมาก สิ่งที่เราสั่งมานะคะ นี่ก็เหมือนทีรามิสุแหละ โอเค เรามาชิมกันนะคะ ได้ไหมใช้ได้ค่ะใช้ได้ นะคะเพื่อนๆใช้ได้ โอเค